สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชูชาแนลค่ะนี่นะคะรถปูนมาแล้วนะคะ
สวัสดี FC ทั่วโลกนะครับ FC ขณะนี้นะครับ ขณะนี้นะครับโอ้โหมีเฮหน้าลานเลยครับ ตอนนี้รถปูนคันแรกในรอบ หลาย
ค่ะสวัสดีค่ะช่องชัยชัยชาแนลค่ะ
หลายวันนะครับ FC ภาพนี้เราไม่ค่อยได้เห็นมานานแล้วแหม
ลุงจิมมี่ตื่นเต้นนะคะที่เห็นรถปูนนะคะโอ้โห
โอ้โห หัวใจจะวายเลยไหม
รถ
รถใครรถใครเอาออกแล้ว
รถใครรถอะไร
รถ สามล้อสามคันนี่แหละ
สามล้อสามคันเลยเหรอ FC โอ้โหแตกตื่นกันเลยครับ FC ต้องหลบแล้วครับ
โอ้โหนี่นะคะก็
แทบไม่ทันแล้วครับ
ปูนมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราต้องเอากล้องไปไว้นู่นนะคะ
มีความดีใจ ตอบลาบลาบอยู่
กล้องจะดำไหมเนาะ
เอาหัวค้อนแม่ตอกยาวด้ามค้อนตอกแม่ให้มันคิ้วเพิ่นละน่ะนะ ด้ามไฟเบอร์เจ้านายก็หักใส่หัวใส่หน้าผู้เจ้านะ
เดี๋ยวดูนะคะ อันนี้รถปูนมาแล้วนะคะ รถปูนนะคะ
เอามาแม่ไทยบ้าน
นี่รถใคร
บังใครไหมน่าจะบัง
ลุกเลยไล่มาด้วย
เราเหมือนเราตอนเป็นเด็กเลยเนาะ ดูรถแมคโครอย่างนี้เนาะนี่แต่ละคนตื่นเต้นไหมนี่ดูนี่ นี่ ตื่นเต้นไหม
โอ้ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
เหมือนกับกำลังดู
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
งานอะไรสักอย่างเลยนะพี่
ตื่นเต้นตื่นเต้้น
โอ ตื่นเต้นมากเลย เต้นจังเลย เป็นเด็กอายุ 2-3 ขวบไปนะเอง ดีใจกัน
เดี๋ยวเราไปดูฝั่งโน้นนะคะ FC เราไปตั้งกล้องฝั่งโน้น
ขอยึดถนนชั่วคราว
อืม อ่ะบัง น้องตานะเด้อ มาเดี๋ยวพี่
แต่ละคนตื่นเต้น
ลุงก็ดันดินนะคะ
ไปเอาเสียม ลุงก็เตรียมพื้นที่นะคะ สำหรับให้รถปูนถอยเข้ามา เทปูนนะคะ
กำลังดูงานอะไรสักอย่างที่มัน
เดี๋ยวลุง เต็มเต็ม
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไปนู่นไปนู่นไปนู่น
หนีลุงกัน
นี่กระเจิงเลยเหรอ
หนีกระเจิงเลย ขนาดเตรียมพร้อมขนาดนี้ยังไม่หนีเลยนะเนี่ย
โอเคโอเคพี่น้อง โอเคโอเคพี่น้องโอเคโอเค
ของแตก
ตอนนี้เราจะเปลี่ยนเป็นใส่กระบะเนาะ เพื่อที่จะ ไปเทไม่งั้นแบบสิแตก จ้ะเดี๋ยวแบบมันจะแตก
งั้นก็ต้องไปส่งปูนกัน
อ๋อเทใส่ในกระบะ แล้วเราก็โกยออกจากกระบะ ขนมาถ่ายใส่ เพราะว่าเทปูน
นี่นะคะก็
กระบะ
เรามาดูนะคะ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วเฮ้ย มานี่มานี่ สำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมนะคะ TP Coffee TP Skin ในนามช่องเฟื่องบุญชู ชาแนลค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะ